สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Gundam Wars กันอีกครั้งหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการสุ่มกาชา ของเกม Line Gundam Wars กันไปค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ แล้วเราก็ ประสบความสำเร็จได้ตัวที่เห็นอยู่ที่หน้าจอมานะก็คือ Unicorn Gundam Destroy Mode ก็จะเป็น Mobile Suit ที่ฉลองครบรอบ 40 ปีของกันดั้มที่โผล่มาในเกม Line Gundam Wars เนี่ยก็ ตอนนี้ก็เป็นในระดับ 4 ดาว ผมก็ทำมาเบื้องต้นเลเวล 50 ตำแหน่งเริ่มต้นของตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวในแนวหน้า เป็น Mobile Suit ประเภทสนับสนุน แล้วก็จะไปดูข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงการรีวิวกันในคลิปนี้กัน ยาวๆกันเลยนะสำหรับ การโจมตีต่างๆเนี่ยก็จะเน้นการโจมตี beam แต่ว่าก็ไม่ได้เด่นกว่าโจมตีวัตถุมากมาย ลักษณะพิเศษของ Mobile Suit ตอนนี้ก็คือ โจมตีทุกตัวผลักถอยหลัง เสริมค่าป้องกันลำแสง beam แล้วก็ธาตุวัตถุ ลดความเสียหายของลำแสง beam แล้วก็ธาตุวัตถุไม่สามารถเคลื่อนที่ป้องกันสภาวะผิดปกติ ซีรีส์ของ Mobile Suit ตัวเนี้ยก็จะอยู่ทั้ง 40 ปีของฉลองครบรอบกันดั้มแล้วก็ Mobile Suit กันดั้มยูนิคอร์นด้วยนะ สำหรับเนื้อเรื่องของตัวนี้ก็คือ รูปกายที่แท้จริงของ Unicorn Gundam ที่มี NTD ติดตั้ง ซึ่งมีเขาเป็นรูปตัว V ที่เป็นเอกลักษณ์ ก็สำหรับ NTD นะก็คือ New Type Destroy Mode ประมาณเนี้ยก็เป็นสำหรับ New Type ใช้ในการ ต่อสู้กันกับ New Type หรือว่าคนปกติก็ถือว่าเป็นระบบที่ ค่อนข้างจะสำคัญเลยสำหรับ Unicorn Gundam สำหรับตัวเนี้ยผมก็ได้ทำการ ดัดแปลงติดชิ้นส่วนต่างๆ ไปจนครบแล้วอยู่ในเวอร์ชั่นที่ 14 นักบินขึ้นขับเนี่ยก็เลือกได้ไม่ยากนะ ถ้าเราเลือกกันแบบเร็วๆ ก็จะเลือกตัว บานาร์ดลิงที่อยู่ใน อีเวนต์กาชาอีเวนต์ของเกม Line Gundam Wars ก็คือ Beyond Volume 1 เนี่ยก็จะเป็นตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้ วิเคราะห์หรือว่าเสริมอะไรมากมายก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะเพราะว่ามัน น่าจะเป็นตัวที่เข้าที่สุดนะสำหรับใครที่รีบๆจะ หานักบินขึ้นขับผมมองว่าหาตัวที่ เป็นคนขับนั้นจริงๆ แล้วก็อยู่ในอีเวนต์ของภารกิจล่าสุดเนี่ยก็จะใช้ได้ดีในระดับนี้นะสำหรับ skill ต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน แบบละเอียดละเอียดนะสำหรับ ชิ้นส่วนดัดแปลง unit ผมก็เน้นการหลบหลีกนะเพราะผมมองว่า Unicorn Gundam Destroy Mode เนี่ยเป็นตัวในแนวหน้าแต่ว่า ค่าการหลบหลีกไม่ค่อยจะดีแต่ก็อาจจะมีการดัดแปลงปรับปรุงในอนาคตอันนี้ก็ใส่ไปเพียงเบื้องต้นเท่านั้นแหละ สำหรับตัวละครประกอบตอนนี้ผมใส่ลิเดมาเซลานะเพราะว่า ตัวเนี้ยเป็น ตัวของซีรีส์ยูนิคอร์นอ่ะแล้วก็มีช่องเหรียญตาที่อยู่ที่ 5 ช่องอ่ะก็ใส่ได้ค่อนข้างจะเยอะเลย ก็จะเน้นการหลบหลีกอีกเหมือนกันนะก็ ผมมองว่าตัวแนวหน้าถ้าหลบหลีกเยอะๆมันก็จะดี อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับตัว 4 ดาว Unicorn Gundam Destroy Mode ในเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ 40 ปีของกันดั้มนะเดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับ skill ต่างๆผมก็ทำเป็นเลเวลสูงสุดแล้วของระดับ 4 ดาว ท่าไม้ตายตัวนี้ก็ยังไม่มีท่าไม้ตายเอทนะ ท่าไม้ตายก็จะเป็นท่า Beam Magnum and Beam Rifle นะผสานการโจมตีกับ Gundam RX 78-2นะก็จะเพิ่มค่าป้องกันลำแสง beam แล้วก็ธาตุวัตถุให้พรรคพวกทั้งหมด แล้วยิง Beam Magnum และ Beam Rifle ใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ตัว Unicorn Gundam Destroy Mode เนี่ยก็มาพร้อมกับกันดั้มก็จะร่วมกันโจมตีก็จะเป็นคู่กันอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเรามีตัวกันดั้มครบรอบ 40 ปีด้วยแล้วมาไว้ในทีมเดียวกันอ่ะจะมีการร่วมกันโจมตีแบบ assist หรือเปล่า เพราะอย่างที่ผมเคยมีนะก็คือ turn A กับ turn X อ่ะถ้ามาอยู่ด้วยกันจะมีการร่วมกันโจมตีเพิ่มพลังพิเศษด้วยนะสำหรับท่าต่อมาก็จะเป็นท่าธรรมดา skill แนวหน้าสนับสนุนป้องกัน เพิ่มค่าป้องกันลำแสง beam แล้วก็ธาตุวัตถุให้พรรคพวกทั้งหมด Beam Gatling Gun ยิงปืนกลใส่ศัตรู 4 ครั้ง แล้วก็ทำให้ชะงัก ป้องกันผสาน ก็ร่วมกันกับกันดั้มป้องกันสภาวะผิดปกติให้พรรคพวกทั้งหมดและลดความเสียหายจากลำแสง beam และธาตุวัตถุท่าสุดท้ายนะก็คือ Beam Gatling Gun and Hyper Hammer ก็ร่วมกันโจมตีกันกับกันดั้มนะกันดั้มก็จะเหมือนจะมีลูกตุ้มแหลมๆไว้โจมตีศัตรูอันนี้ก็จะเป็นท่าทั้งหมดของตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ในเวอร์ชันครบรอบ 40 ปีแล้วก็เสียดายที่ไม่มีท่าไม้ตายเอ็ดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทดลองเล่นตัว Unicorn Gundam Destroy Mode กันในด่านลองดูเลยดีกว่านะครับ ครับก็เช่นเคยนะผมจะทดลองเล่นตัว Unicorn Gundam Destroy Mode เวอร์ชันฉลองครบรอบ 40 ปีของ Gundam เนี่ยในด่านภารกิจทั่วไปด่านที่ 150 ซึ่งเราทดลองกันเป็นประจำจะดูซิว่าการโจมตีของ Unicorn Gundam Destroy Mode ซึ่งเป็น Mobile Suit สนับสนุนเนี่ยจะสามารถผ่านได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องมีการโจมตีที่เป็นหมู่คณะพอสมควรนะเพราะว่าตัวฝั่งตรงข้ามของ Mobile Suit จะมาค่อนข้างจะหลายตัว ก็จะเห็นได้ว่าการโจมตีของ Unicorn Gundam Destroy Mode เนี่ยโจมตีเหมือนจะไม่เข้าเลยแม้แต่ตัวเดียวด้วยซ้ำอ่ะแม้จะมี Gundam RX 78-2 มาช่วยก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลยอะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเพียงแค่ในระดับ 4 ดาวเท่านั้นนะเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดเป็นในระดับ 5 ดาวกันด้วยแหละเพราะว่าดูแล้วแค่ wave ที่ 1 Unicorn Gundam Destroy Mode ก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับ เราต้องทำการอัปเกรดเพิ่มขึ้นอีก เราไปที่หน้าการอัปเกรดเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าการอัปเกรดของ Unicorn Gundam Destroy Mode แล้วตอนนี้เป็น 4 ดาวเลเวล 50 เราก็จะต้องทำการอัปเกรดให้เป็นระดับ 5 ดาวตอนนี้ ก็จะต้องใช้แบบพิมพ์เขียวอเนกประสงค์ซึ่งตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ 225 อันก็เพียงพอ ค่อนข้างจะเหลือด้วยซ้ำเพราะว่า เราไม่ได้เน้นการอัปเกรดอะไรมากมายสำหรับตัวเก่าๆแล้วเราก็ จะเก็บไว้ใช้กับตัว Unicorn Gundam Destroy Mode แต่ตอนนี้ก็จะ เปลี่ยนพิมพ์เขียวอเนกประสงค์ 225 อันก็จะใช้ไป 40 อันก็เปลี่ยนเป็น พิมพ์เขียว Mobile Suit ของ Unicorn Gundam Destroy Mode แล้วก็กดที่การอัปเกรดได้เลย ตอนนี้เลเวลสูงสุดเราก็จะเพิ่มมาเป็น เลเวล 50 ที่สามารถทำการอัปเกรดได้สำหรับพลังต่อสู้จาก 8,511 ก็จะขึ้นมาเป็น 9,030 นะเดี๋ยวเราจะต้องทำการเพิ่มเลเวลของ Unicorn Gundam Destroy Mode กันด้วย ก็จะเพิ่มให้ดูเลยแหละตรงนี้ ก็สามารถเกลี่ยๆกันสำหรับ แผ่นชิ้นส่วน EXP ได้ แล้วเราก็จะไปดูกันว่าค่าพลังสุดท้ายของตัว Unicorn Gundam Destroy Mode จะดีขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็จะพลังต่อสู้อยู่ที่ 9,308 แล้วก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรแหละ เดี๋ยวผมจะต้องทำการอัปเกรด skill ให้เป็นในระดับสูงสุดนะ แต่เดี๋ยวเราไป ทดลองเล่นตัว Unicorn Gundam ในแบบ 5 ดาวกันในด่านต่อกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด่าน 150 อีกเหมือนเดิมมาดูซิว่า Unicorn Gundam Destroy Mode ในแบบ 5 ดาวเนี่ยจะสามารถผ่าน ได้หรือเปล่าสำหรับแค่ wave ที่ 1อ่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วก็ไม่ผ่านเลยสำหรับตัวในระดับ 4 ดาว ตอนนี้ก็เป็น ในระดับ 5 ดาวเลเวลก็ค่อนข้างจะสูงสุดแล้วแหละ ยานรบก็ใช้เป็นยานกำลังซีเรสเพิ่มเลือดของซีรีส์ยูนิคอร์นเนี่ยแหละ ซึ่งไม่เน้นการโจมตีนะก็ต้องเป็นการโจมตีของ Unicorn Gundam Destroy Mode ครบรอบ 40 ปีเท่านั้นถึงจะผ่านได้นะเพราะยานรบลำนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าโจมตีก็ยังเหมือนจะมีท่ายิงปืนกล Gatling Gun ท่าเดียวหรือเปล่า กับร่วมการโจมตีกับกันดั้ม RX 78-2 เท่านั้นน่ะ ก็เลยโจมตีไม่ผ่านนะสำหรับในระดับ 5 ดาวก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีแล้วเราไปทำการอัปเกรดเป็นระดับ 6 ดาวกันต่อเลยดีกว่านะเพราะว่านี้เราจะอัปเกรดกันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแหละครับ ครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่หน้าการอัปเกรดของตัว Unicorn Gundam Destroy Mode แล้วก็จะเป็นการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนะซึ่งอาจจะเป็นขั้นสุดท้ายสำหรับใครหลายๆคนนะก็คือทำในระดับ 5 ดาวให้เป็นในระดับ 6 ดาว แต่ว่าสำหรับตัวผมเองนี่ยังไม่ใช่ขั้นสุดท้ายของ ช่องผมแล้วก็คลิปผมในคลิปนี้นะก็เราจะต้องทำการอัปเกรดแบบเดิมแหละก็คือนำแบบพิมพ์เขียวอเนกประสงค์ มาเปลี่ยนเป็นแบบพิมพ์เขียวของ Unicorn Gundam Destroy Mode ฉลองครบรอบ 40 ปีเนี่ย ก็กดแลกได้เลยนะตอนนี้ก็จะ มีพิมพ์เขียว ที่ลดลงไปแล้วแหละแต่ว่าก็ยังเหลือเยอะพอที่จะทำการอัปเกรดตัวอื่นได้อีกนะตอนนี้เราก็จะต้องกด ที่การอัปเกรดนะแล้วก็จะทำ Unicorn Gundam Destroy Mode ให้เป็นในระดับ 6 ดาวซึ่ง เมื่อกี้ก็เห็นไปนะพลังการต่อสู้ตอนเนี้ยเกิน 10,000 แล้วนะอยู่ที่ 11,000 ถือว่า เยอะมากเลย ยังไม่ได้ทำการอัปเกรดเลเวลนะก็ต้องทำการอัปเกรดเลเวล ให้เป็นระดับ 60 สูงสุดของระดับ 6 ดาว ก็ค่อยๆเกลี่ยไปก็ได้สำหรับ แผ่นชิ้นส่วน EXP เนี่ย ดูซิว่าค่าพลังสุดท้ายของ ระดับ 6 ดาวจะเป็นเท่าไหร่ก็คือ 14,111 แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรด skill ให้เพิ่มขึ้นไปในระดับสูงอีกนะเราไปทดลองเล่นกันในด่านต่อกันเลยดีกว่านะครับ ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ด่าน 150 นะแต่ว่า Unicorn Gundam Destroy Mode ฉลองครบรอบ 40 ปีไม่สามารถผ่านได้เลยนะเราก็เลยนำ พรรคพวกมาช่วยด้วยอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น Mobile Suit Silver Bullet Suppressor ก็จะเป็นซีรีส์ของ Unicorn Negative Version เนี่ย ดูซิว่าจะ ผ่านได้ดีขึ้นไหม เพราะว่า Unicorn Gundam เป็นตัวสนับสนุนถ้ามีพรรคพวกมาก็น่าจะทำได้ดีขึ้นนะแล้วก็ผ่าน wave ที่ 1 ไปได้ มาดูกันซิว่า wave ที่ 2 เป็นยังไง จริงๆ Silver Bullet Suppressor ก็ไม่ได้เน้นการโจมตีมากมาย เนี่ยจะมีท่าไม้ตายเอทของ Silver Bullet ที่ยิงปืนเข้าไป ก็สามารถผ่านได้นะคราวนี้ แค่มี Silver Bullet มาช่วย ตัวเดียว อันนี้ก็จะเป็นเวฟสุดท้ายก็จะลุยกับตัว Neo Zeong แล้วก็มีตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็น Kämpfer Archer Gundam ดูซิว่าจะผ่านได้หรือเปล่าว่า wave สุดท้ายเนี่ย ส่วนใหญ่จะผ่านไม่ได้เพราะว่าไม่ทันเวลาเนี่ย แต่ก็ดูกันซิว่า Unicorn Gundam Destroy Mode ร่วมกับ Silver Bullet Suppressor จะสามารถผ่านได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะเวลาก็ผ่านไปพอสมควรแล้ว แต่ดูแล้วก็น่าจะผ่านได้ถ้าไม่มีอะไร ผิดปกติแต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวแคมเฟอร์นะตัวสุดท้าย ก็สามารถผ่านได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปทำการอัปเกรดตัว Unicorn Gundam Destroy Mode 40 ปี ให้เป็นในระดับที่สูงกว่าในระดับ 6 ดาวนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีแผ่นเกียรติคุณยอด Mobile Suit ของ Unicorn Gundam Destroy Mode 40 ปีนี้ด้วย เราก็จะทำเป็นในระดับดาวสีม่วงขั้นสูงขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าการอัปเกรดกันต่อเลยดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้า Mobile Suit ของเรานะ ก็จะให้ดูว่าตอนนี้ Unicorn Gundam Destroy Mode ของผมเนี่ย พลังโจมตีเกิน 10,000 แต่ว่าก็ยังอยู่ที่ลำดับที่ 12 ของ Mobile Suit ที่มีพลัง โจมตีสูงสุดของผมดูซิว่าการอัปเกรดเป็น Super Mobile Suit เนี่ยจะทำให้ พลังโจมตีของตัวเนี่ยพลังต่อสู้ ขึ้นไปสูงแค่ไหนเราก็ต้องกดที่ การอัปเกรด S เป็นปุ่มสีม่วงแท้จากแต่ก่อนจะเป็นปุ่มสีเขียวที่เป็น แบบพิมพ์เขียวอเนกประสงค์ตอนนี้ก็ไม่ใช่นะลองกดดูนะ เขาก็จะถามว่าโปรดเลือกแผ่นเกียรติคุณยอดของ Mobile Suit ซึ่งจริงๆแล้วก็มีอยู่เพียงแค่อันเดียวแหละหลังจากที่เราทำการสุ่มกาชา 400 เพชรแล้วก็ได้ 400 แต้มไปแลกมาก็คงต้องใช้เพราะว่าใช้กับตัวอื่นไม่ได้สำหรับแผ่นเกียรติคุณยอดจะเป็นของ 4 ดาวตัวใดตัวหนึ่งไปเลย มันจะต่างจาก 3 ดาว 2 ดาวหรือ 1 ดาว ที่ว่าใช้กับตัวไหนก็ได้แต่ว่า 4 ดาวจะใช้ได้กับตัวเดียว แล้วก็จะต้องกดยืนยันใช้แผ่นเกียรติคุณยอด 4 ดาวสนับสนุน Unicorn Gundam Destroy Mode 40 ปี แล้วก็เขาบอกว่า จะใช้ไอเทมเพื่อดำเนินการอัปเกรด เป็นระดับซูเปอร์หรือไม่ เกรดของ unit จะกลายเป็น 1 เมื่อถูกทำการอัปเกรด แต่ไม่ได้หมายความว่าค่าพลังจะลดลงนะ เพราะมันจะเพิ่มขึ้นนะ ก็ จากระดับ 6 ดาวเนี่ยก็จะเป็น Super Mobile Suit ดาวสีม่วง 1 ดาวกดได้เลยนะ อัปเกรดซูเปอร์ ไม่น่าจะไม่สามารถลดดาวลงมาคืนนั่นแหละ เราก็จะต้องใช้ในระดับ ดาวสีม่วงกันไปตลอดนะสำหรับตอนนี้พลังต่อสู้จาก 1481 ก็จะเป็น 1928 แล้ว ก็ขึ้นมาพอสมควรนะ แล้วก็ได้ S Ability ใหม่มาแล้วนะก็คือ เพิ่มพลังโจมตีลำแสงบีมให้กับตนเอง เป็นในระดับ 3 ดาวก็ถือว่าพอใช้ได้ เพราะว่า สูงสุดของ S Ability นะคือในระดับ 4 ดาวนะ แล้วก็ โอกาสการแสดงผล 70% อัตราการเพิ่ม 10% ระยะเวลา 8 วินาที อันนี้ผมมองว่า ใช้ได้ เพราะว่า Unicorn Gundam Destroy Mode 40 ปีเนี่ย เน้นการโจมตีลำแสงบีมมากกว่าวัตถุเล็กน้อยอยู่แล้วนะ การเพิ่ม การโจมตีลำแสงบีมให้กับตนเอง ในระดับ 2 เนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้เลยแหละ แต่ถ้าเราไม่พอใจอ่ะ เราสามารถจะ มาเปลี่ยนก็ได้ ตอนนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนได้จริงๆ ก็คือมีแผ่น เปลี่ยน S Ability ได้ แต่ว่า สำหรับการเปลี่ยน S Ability เนี่ยผมขอยกยอดไปไว้ในคลิป อื่นๆ คลิปถัดไปของช่องผมดีกว่า ก็คงจะไม่ได้ทำการเปลี่ยน S Ability ให้ดู แต่สำหรับตัวผมเองอ่ะอยากได้ในระดับ 4 ดาวเหมือนกันนะ เราสามารถดูข้อมูลได้นะ อันนี้ต้องคนที่มี Mobile Suit นั้นเท่านั้นอ่ะ จะสามารถดูได้ คนไม่มีก็ไม่สามารถดูได้ ผมก็จะให้ดูแล้วกันว่า สำหรับในระดับ 4 ดาวเนี่ย ของ Unicorn Gundam Destroy Mode ก็คือเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุ แล้วก็ลำแสง beam ให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยในระดับ 2 โอกาสการออกอยู่ที่ 0.503%อ่ะ ก็ต้องมาสุ่มให้ได้ในระดับ 4 ดาว ถ้า สุ่มไม่ได้จริงๆ ผมมองว่าใช้ไปก่อนก็ได้สำหรับ ในระดับ 3 ดาวที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับตนเองนะถ้าในระดับ 3 ดาวต้องเป็นระดับ 4 ดาวเท่านั้น โอ้โห ก็ลุ้นกันค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยแหละ แต่ก็น่าเสี่ยงนะตอนนี้แผ่นเปลี่ยน S ability ผมมีตั้ง 49 แผ่น แต่คงจะเปลี่ยนในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อัปเกรด skill ต่างๆ แล้วเราไปทดลองเล่นกันในด่าน ต่อกันแบบยาวๆจนจบคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนเราจะไปดูการเล่นกันแบบยาวๆจนจบคลิปนะผมก็มาเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะก็คืออยู่หน้า Mobile Suit นะตอนนี้ Unicorn Gundam Destroy Mode ของผมมาอยู่ในตำแหน่งลำดับที่ 4 ของ Mobile Suit ที่มีค่าพลังสูงสุดนะแต่จริงๆผมอยากจะบอกว่าผมยัง อัปเกรด skill ได้ไม่ครบนะก็อาจจะ มีโอกาสขึ้นไปสูงกว่านี้อีกแหละแต่ว่า ตอนเนี้ยตัว Super Mobile Suit ที่ผมมีก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะก็จะมีตัว Nightingale ที่เราเคยรีวิวแล้วก็ทำการอัปเกรดไปให้ดูกันก่อนหน้านี้ก็คล้ายๆกับตัวยูนิคอร์นที่เราทำกันในคลิปเนี่ยแหละก็ Unicorn Gundam Destroy Mode ก็จะเป็นตัวที่2นะสำหรับตัวที่3เนี่ยมันเป็นตัวแจกฟรี ในการอัปเกรดเป็น Super Mobile Suit ที่ทุกคนก็น่าจะได้ถ้าเล่นในช่วงนั้นก็คือตัว Hi New Gundam อ่ะแต่จริงๆตัว Hi New Gundam ก็เป็นตัว Limited เหมือนกันนะถือว่า Super Mobile Suit ตอนเนี้ย3ตัวที่ผมมีก็เป็นตัว Limited ทั้งหมดแหละ ก็ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ผมเพิ่มเติมนะแต่เดี๋ยวอยากจะให้ดูอะไรเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะเพิ่มเติมมาสำหรับตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ฉลองครบรอบ 40 ปีอ่ะเพราะว่าตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ได้มีมาแล้วในเกม LINE Gundam Wars ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยเวอร์ชันแรกก็คือ Unicorn Gundam Destroy Mode แบบปกตินะเป็น Mobile Suit ธรรมดาเลยไม่ได้เป็นตัว Limited อะไรเลยเนี่ยแล้วก็เป็นตัวแรกๆของเกม LINE Gundam Wars ด้วยแหละก็คือ ดีไซน์ค่อนข้างจะต่างกับเวอร์ชั่น 40 ปีพอสมควรนะจะมีโล่มีอะไรแต่ว่า ไม่ได้มีดาบเหมือนเวอร์ชั่นครบรอบ 40 ปีนะแล้วก็ดีไซน์ ผมมองว่าเวอร์ชั่นครบรอบ 40 ปีสวยขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะ เขาเนี่ยก็จะดูสวยขึ้นมาเลยแล้วก็ ท่าทางต่างๆก็มีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะขึ้นมามากเลยแหละ แล้วก็มีดาบ beam saber ด้วย สำหรับตัวต่อมาก็จะเป็น Unicorn Gundam Destroy Mode Awaken อันนี้จะเป็นตัว Limited นะก็เป็นร่าง ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นมาพอสมควร ตัวสุดท้ายก็จะอาจจะเป็น Full Armor Unicorn Gundam Destroy Mode Awaken อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีเวอร์ชัน อื่นมาด้วยนะแต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันในด่านแบบยาวๆที่เราพูดกันมาทั้งคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเล่น ตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ฉลองครบรอบ 40 ปีกันในด่าน ภารกิจทั่วไปด่าน 240 มาดูซิว่า จะผ่านได้หรือเปล่า ซึ่งด่านนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของเกม Line Gundam Wars เราก็จะส่งตัว Unicorn Gundam Destroy Mode 40 ปีเนี่ยไปร่วมกับตัว Nightingale Silver Bullet Suppressor แล้วก็ Morbidon Sara ซึ่งเป็นตัวที่ ยอดนิยมแล้วก็ค่อนข้างจะใหม่ของผมอ่ะ ก็สามารถผ่านใน wave ที่ 1 ได้แบบไม่ยากนะเนี่ย แต่ว่าทั้ง 4 ตัวเนี่ยก็จะไม่ได้ใช่ Mobile Suit ที่เน้นการโจมตีมากมาย อย่างโมบิดอนซาร่าเนี่ยก็จะเน้นเพิ่มค่า HP อ่ะ Unicorn Gundam Destroy Mode ก็เน้นสนับสนุนแล้วก็ ร่วมกันโจมตีกับ Gundam RX 78-2 ที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้ ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ 3 แล้วก็ถือว่าผ่านมาได้ค่อนข้างจะ ดีเลยแหละ ค่าพลังของ Mobile Suit เราก็แทบไม่ลดนะ เพราะว่าเรามีตัวโมบิดอนซาร่าช่วยอยู่ รวมไปถึง Unicorn Gundam Destroy Mode ที่เพิ่มค่าป้องกัน ลำแสงบีมธาตุวัตถุได้ด้วย อาจจะลดพลังโจมตีของศัตรู ทำให้พลังของ Mobile Suit เราแทบไม่ลดเลย แต่ว่าการโจมตีค่อนข้างจะน้อยนะเพราะว่า Nightingale กับ Silver Bullet Suppressor ไม่ได้เน้นการโจมตีอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ ผ่านด่าน 240 ด่านสุดท้ายของตัวเกม สักระดับหนึ่งนะแต่เราก็จะได้ดูกันไปนานๆนะ แล้วก็กดเพิ่มความเร็วคูณ 2 มาด้วยก็ลองดูกันนะว่ามีท่าอะไรกันบ้าง ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวกันเร็วพอสมควรเลย แล้วก็จะสามารถผ่านด่าน 240 ไปได้นะครับก็ถือว่า ผ่านได้ค่อนข้างจะสวยงามเดี๋ยวเราไปเล่นในด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้ผมก็จะเข้าสู่ในสนามประลองนะ ก็จะทดลองเล่นตัว Unicorn Gundam Destroy Mode 40 ปีเนี่ย ในสนามประลองดูกันแบบยาวๆสัก 3 ตา เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าการใช้งานในโหมดนี้เป็นยังไงเพื่อ ใช้ในการตัดสินใจเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะสนใจกับโหมด สนามประลองเป็นพิเศษ ตัวที่ผมส่งไปร่วมด้วยก็จะมี Mobidon Sara Master Gundam Hyper Mode Native Gundam A-Pack แล้วก็ตัว Nightingale ซึ่งตัว Nightingale ก็เป็น Super Mobile Suit เหมือนกับตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ในแบบ 40 ปี Mobile Armor ตอนนี้ของเราก็จะเป็นตัว Hamal ที่โจมตีอยู่ แล้วก็ สามารถผ่านนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสู่ตาที่2ตอนนี้เราจะไปดูฝั่งตรงข้ามดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้ต่อสู้ชนะเร็วจนไม่ได้ดูฝั่งตรงข้ามเลยตอนนี้ก็ฝั่งตรงข้ามจะมีบางคีนอม Destroy Mode Awaken มีกันดั้มบาบาทอส Final Battle Version นะรวมไปถึงตัว Nightingale แล้วก็ Burning Gundam Hyper Mode ด้วยถือว่าตัวฝั่งตรงข้ามค่อนข้างจะดีเลยแหละ Mobile Armor ของเขาก็จะเป็นตัว Big Bang ก็ดูซิว่า Unicorn Gundam Destroy Mode ของเราจะช่วยทีมได้เยอะไหมแต่ว่าตอนนี้โดนทำลายไปแล้วเรียบร้อย ก็จะเหลือตัว 4 ตัวของ Mobile Suit ของเราดูซิว่าจะสามารถผ่านได้หรือเปล่า เพราะว่าตัว Burning Gundam Hyper Mode ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ รวมไปถึง Gundam Barbatos Gundam Battle Version ของฝั่งตรงข้ามนะ ตัวบางชีนอม Destroy Mode Awaken ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีท่าไม้ตายเอทนะก็คือ Psycho Field 3ชั้น ก็มีสิทธิ์ชนะเราเหมือนกันแหละ อีกตัวนึงก็จะเป็นสไปรูกกาคิระเวอร์หรือเปล่าตัวค่อนข้างจะดีมาก แต่เราก็สามารถดันฝั่งตรงข้ามไปติด ยาลบได้นะ แต่ว่า Mobile Suit ของเราตอนนี้เหลือเพียงแค่2ตัวแล้วก็คือไนติงเกลกับ Native Gundam A-Pack ตอนนี้เราก็มีสิทธิ์จะแพ้ค่อนข้างจะสูงนะแล้วก็แพ้ไปนะครับ แบบนี้ก็เริ่มจะสนุกแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เราเล่นสนามประลองไป2ครั้งเนี่ยชนะ1แพ้1แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นตาสุดท้ายของเราแล้วดูซิว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงก็จะชี้วัดได้เลยว่าตัว Unicorn Gundam Destroy Mode เนี่ย ใช้งานได้ดีแค่ไหน แต่ว่าถ้า ใช้งานได้ยังไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยผมก็น่าจะทำการ ดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมกันอีกเยอะดูซิว่าตอนนี้จะเป็นยังไง ทีมที่เราส่งไปก็ส่งไปแบบเดิมนะไม่ว่าจะเป็นโมบิดอนซาร่า Master Gundam Hyper Mode Native Gundam A-Pack แล้วก็ Nightingale ดูซิว่าจะผ่านได้หรือเปล่าฝั่งตรงข้ามมี Phoenix Native Version Destroy Mode Awaken ด้วย รวมไปถึง New Gundam ตัวใหม่ Burning Gundam Hyper Mode ก็ยังมาอีกเหมือนเคยสำหรับทีมนี้ แต่ดูเหมือน Mobile Suit ของเราจะ มีจำนวนเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามแหละตอนเนี้ย ดูแล้วมีโอกาสชนะถ้า ชนะ2แพ้1ผมมองว่าถือว่ายังใช้งานได้ค่อนข้างจะดีนะ ดีมากเลยแล้วที่ผมดู ถ้าคนเล่นเกมเนี่ยชนะมากกว่าแพ้แบบเยอะๆมันก็จะดีนะครับ
一気に攻めるわよ。
ใช้เวลาในการต่อสู้สักเล็กน้อยแล้วก็เหลือ Phoenix Native Version Destroy Mode เพียงแค่ตัวเดียวเราน่าจะ สามารถชนะได้แต่ค่อนข้างจะอึดพอสมควรเลยตัวนี้ อึดจริงๆ Phoenix Native Version Destroy Mode Awaken แต่ก็ชนะได้นะครับ ครับนั่นก็จะเป็นการเล่นเบื้องต้นของผมที่ทดลองเล่นตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ในแบบฉลองครบรอบ 40 ปีให้ดูนะจริงๆก็อยากจะเล่นให้มากกว่านี้ แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือ ตัวเนี้ยผมอาจจะยังดัดแปลงได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะก็ต้องใช้เวลาในการเล่นอีกสักระยะหนึ่งแต่ถามผมว่าตัว Unicorn Gundam Destroy Mode เนี่ยมันใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหน ผมมองว่า ตัวเนี้ยใช้งานได้กลางๆค่อนข้างอาจจะไปทางดี เล็กน้อยแต่ไม่ถึงขั้นว่าเก่งอะไรมากมายแบบจนเวอร์ก็ไม่ใช่นะแต่ว่าถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่สำหรับคุณค่าของ Unicorn Gundam Destroy Mode ฉลองครบรอบ 40 ปีที่ผมมองว่ามีค่ามากที่สุดก็คือ การเก็บสะสมแหละเพราะว่า ตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ตัวเนี้ยก็จะอยู่ในกาชา Beyond Volume 2 ที่บอกว่าจะไม่กลับมาอีกนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างน่าจะสะสมเลยทีเดียวอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงแค่เท่านี้นะสำหรับใครสนใจ Unicorn Gundam Destroy Mode นะก็สามารถสุ่มกาชา Beyond Volume 2 กันได้ เท่าที่ผมดูก็อาจจะ ออกได้ ยากหรือง่ายก็ยังบอกยาก แต่มันก็ออกค่อนข้างจะยากพอสมควรนะหรือว่าจะไปสุ่มกาชาอื่นตอนนี้ก็มีเทศกาลวอลกาชาด้วย แต่สำหรับตัวผมเองก็คงจะ ไม่ได้สุ่มกาชาอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับใครอยากได้ตัว Unicorn Gundam Destroy Mode ก็ขอให้โชคดีในการสุ่มกาชานะครับ หรือว่าจะรอการอัปเดตครั้งต่อไปสำหรับเกม LINE Gundam Wars ก็ได้นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเกม LINE Gundam Wars พบกันได้ใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ